เอามาดูท่อนโซโล่กลางครับเป็นท่อนลูก arpeggio อยู่ใน key B minor เริ่มต้นในสาย 5 ช่องที่ 14 นะครับ สาย 4 ช่องที่ 12 สาย 3 ช่องที่ 11 2 ช่องที่ 12 สาย 1 ช่องที่ 10 hammer on มาช่องที่ 14 pull off กลับมาช่องที่ 10 2 ช่องที่ 12 3 ช่องที่ 11แล้วกลับลงไปสาย 2 ช่องที่ 12สาย 1 ช่องที่ 10 hammer on มา 14 แล้วก็มา tapping จิ้มลงไปช่องที่ 17 pull off กลับมา 14 pull off กลับมาช่องที่ 10 แล้วก็ hammer on ไปสาย 2 ที่ 12 3 ช่องที่ 11 ลักษณะนี้ ชุดต่อมาจะเป็นคอร์ด G สาย 5 ช่องที่ 10 4 ช่องที่ 9 มือขวาเราจะดีดลงนะครับ 3 ช่องที่ 7 2 ช่องที่ 8 1 ช่องที่ 7 hammer on มา 10 pull off กลับมาช่องที่ 7 2 ช่องที่ 8 3 ช่องที่ 7 ลงไปสาย 2 ช่องที่ 8 สาย 1 ช่องที่ 7 hammer on มาช่องที่ 10 แล้วเราจิ้มมาช่องที่ 15 pull off กลับ 10 7 2 ที่ 8 hammer on เองนะครับไม่ต้องดีด 3 ช่องที่ 8เป็นไง ต่อไปเป็นฟอร์ม A ก็เป็นเหมือนกันครับใน 5 ช่องที่ 12 4 ช่องที่ 11 3 ช่องที่ 9 2 ช่องที่ 10 สาย 1 ช่องที่ 9 hammer on มา 12 pull off กลับมาช่องที่ 9 2 ช่องที่ 10 3 ช่องที่ 9แล้วลงไป2ช่องที่ 10 ครั้ง 1 ช่องที่ 9 hammer on มา 12หลังจากนั้นมาจิ้มช่องที่ 17 2 ครั้ง จิ้ม pull off แล้วมือซ้ายนิ้วก้อยกดช่องที่ 12 2 ครั้งครับ 17 12 17 12จากนั้นมาใส่ 2 ช่องที่ 12 เป็นฟอร์มนิ้วมาเป็นนิ้วกลางกับนิ้วนางนะ ในการเลี้ยงเสียงสั่งสาย ประมาณนี้ครับ